ค่ะเดี๋ยวเราจะมาแยกไข่ขาวไข่แดงนะคะ ในส่วนของไข่เป็ดนะ เปลือกไข่เราจะต้องล้างให้สะอาดเลยนะคะ เพราะว่าเปลือกไข่เนี่ยเราจะนำไปฟอกน้ำเชื่อมในขั้นตอนต่อไปได้ เพราะฉะนั้นก็ล้างเปลือกไข่ให้สะอาดเลยนะ แยกไข่ขาวไข่แดง โดยจะต้องเหลือไข่น้ำค้างไว้ด้วยนะคะ ไข่น้ำค้างตัวนี้จะอยู่ตรงก้นของเปลือกไข่ เวลาที่เราตอกไข่ปุ๊บ เวลาที่เราตอกไข่นะคะ มันจะมีน้ำใสๆติดอยู่ตรงก้นของเปลือกไข่ดูอีกครั้งหนึ่ง เวลาตอกไข่แล้วก็เทลงแล้วก็รีบหงายขึ้นนะคะ มันจะมีน้ำใสๆอยู่ มีน้ำใสๆอยู่ตัวนี้เรียกว่าไข่น้ำค้างนะคะ ไข่น้ำค้างจะช่วยให้ไข่ฝอยทองของเราเนี่ยเกาะกันเป็นเส้นไม่ขาด เพราะฉะนั้นก็จำเป็นที่จะต้องใส่ไข่น้ำค้างในการทำฝอยทองนะคะ ตัวนี้ครูใช้ไข่เป็ด 10 ฟอง แล้วก็ไข่ไก่อีก 5 ฟองค่ะ ในส่วนของไข่ไก่ก็จะมีไข่น้ำค้างเหมือนกันนะคะ แล้วก็ตอกปุ๊บหงายขึ้นเลยนะคะ ตรงนี้อันนี้ไม่ใช่นะคะ ตรงนี้เป็นส่วนของไข่น้ำค้างเนาะ ลักษณะมันก็จะเหลวใสนะคะโอเค เวลาที่นักเรียนแยกไข่นะคะ ควรที่จะเอาไข่ขาวออกให้หมดเลยนะ ไม่ต้องเหลือไว้เลย เอาออกให้เกลี้ยงเลยนะคะ มันก็จะมีเป็นเมือกๆแบบนี้ เวลาแยกให้ทำแบบนี้นะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้ไข่แตก ควรที่จะเป็นไข่ใหม่ ไข่สดนะคะ ไข่จะได้ไม่แตกเนาะนะคะเมื่อแยกไข่ขาวเสร็จแล้วนะคะ ตัวนี้จะเป็นลักษณะของไข่น้ำค้างเนาะ นักเรียนจะเห็นได้ว่ามันจะลักษณะใสก็คือ 15 ฟองก็จะได้ประมาณนี้แหละค่ะ ไม่เยอะนะคะ ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะ ส่วนไข่ขาวที่แยกเสร็จแล้ว อย่าทิ้งนะคะ สามารถนำไปทำขนมต่อได้ ไม่ว่าจะเป็นคุกกี้ไข่ขาว เป็นบราวนี่ เป็นหม้อแกง รวมไปจนถึงสังขยานะคะ ได้หมดเลย เพราะฉะนั้นตัวนี้อย่าเพิ่งทิ้งแช่ตู้เย็นไว้ได้นะคะ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะกรองไข่นะคะ ก็ไข่ทั้ง2ชนิดนะคะ เทรวมกันไปเลย แล้วก็ใส่ไข่น้ำค้างลงไปด้วย คนให้เข้ากันนะคะ ผ้าขาวบาง ใช้ผ้าขาวบางกรองดีที่สุด แล้วก็ทำเป็น2ชั้นนะคะ ถ้าเกิดไข่ไม่มีจริงๆ สามารถใช้ตะแกรงหรือเป็นกระชอนก็ได้เนาะ กรองอย่างน้อย2รอบนะคะ คนให้เข้ากันก่อน ตัวไข่น้ำค้างนะคะ จะทำให้เส้นของฝอยทองเนี่ยไม่ขาด แล้วก็ทำให้เส้นฝอยทองเหนียวนุ่มด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิด มีไข่น้ำค้างด้วยก็จะดีมากเลย เสร็จแล้ว วันนี้นะคะ เดี๋ยวครูจะแบ่งไข่ออกเป็น2ส่วนเนาะ เพราะว่าวันนี้เราจะทำ2ตัวด้วยกัน ก็คือส่วนหนึ่งเป็นของฝอยทอง แล้วก็อีกส่วนหนึ่งวันนี้เราจะทำทองหยอดนะคะ แบ่ง2ส่วนเท่าๆกันเนาะ ทำไมครูต้องแบ่ง เพราะว่าฝอยทองนะคะ จะไม่มีการผสมแป้งใดๆ จะใช้ไข่แดงอย่างเดียวเลยในการหยอด ส่วน ทองหยอดนะคะ จะต้องนำไปตีขึ้นฟูก่อนแล้วค่อยมาผสมแป้ง เพราะฉะนั้นก็แบ่งเป็น2ส่วนนะคะ เดี๋ยวเราไปขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ เราจะทำตัวทองหยอดก่อนนะคะ โดยเราจะตีไข่ตัวนี้ให้ขึ้นฟูเลยค่ะ ถ้าเกิดใครมีเครื่องตีนะคะ ที่ตีมือให้ใช้สปีดเบอร์2เนาะ ตีจนฟูเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดใครไม่มีก็สามารถใช้ตะกร้อมือได้ แต่ว่าอาจจะปวดแขนนิดนึงนะ ตีเลย เห็นได้ว่าลักษณะนะคะ ลักษณะของไข่เปลี่ยนไป คือเมื่อกี้นะคะ ที่เราตีมันยังเหลืองอยู่ตอนนี้มันก็จะขึ้นฟูเป็น2เท่า แล้วก็มีลักษณะสีนวลขึ้นนะคะ นี่ก็คือได้แล้ว ทีนี้เราจะผสมแป้งนะ ตัวแป้งที่ครูใช้ในวันนี้นะคะ ปกติแล้วเขาจะมีถ้าเกิดใครสามารถที่จะหาซื้อได้นะคะ ตามร้านที่ใกล้บ้านของนักเรียน คือเขาจะมีแป้งทองหยอด นักเรียนสามารถใช้แป้งทองหยอดได้นะคะ ก็จะมีราคาสูงนิดนึง ถ้าเกิดใครไม่สามารถหาแป้งทองหยอดได้นะคะ ก็วันนี้นะคะ ครูก็หาไม่ได้ เพราะฉะนั้นครูจะใช้แป้ง2ชนิดผสมกัน นั่นก็คือแป้งข้าวเจ้าแล้วก็แป้งเค้กนะคะ ในอัตราส่วน2ช้อนโต๊ะต่อ2ช้อนโต๊ะนะคะ วิธีการผสม เมื่อใส่แป้งลงไปแล้ว เราจะต้องคนตะล่อมเบาๆเท่านั้น อย่าคนนานนะคะเดี๋ยวเราผสมแป้งกันเลยค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ จากนั้นใช้พายางคนตะล่อมนะคะ ให้มันเข้ากัน แป้งต้องร่อนก่อนนะคะ2ครั้ง ร่อน2ครั้งก่อน คนตะล่อมไปเรื่อยๆเลยค่ะ เดี๋ยวขอเปลี่ยนเป็นใช้ช้อนนะคะ ใช้ช้อนดีกว่า ถ้วยมันเล็กไป คนให้เข้ากันเลยนะคะ เมื่อคนจนเข้ากันนะคะ ให้แน่ใจว่า ไม่มีเม็ดแป้งแล้วนะคะ ต้องไม่ให้เหลือเม็ดแป้งเลย นะคะ พอเข้ากันเรียบร้อยนะคะ นักเรียนอย่าคนนานนะคะ ถ้าคนนานมันจะทำให้ทองหยอดของเรานะคะ แข็ง แล้วก็ฟองอากาศของไข่ที่เราตีไปเนี่ยมันจะยุบลงไป เพราะฉะนั้นอย่าคนนาน เมื่อคนเสร็จแล้วปุ๊บ ให้พักแป้งไว้แบบนี้ประมาณ 10 นาทีนะคะ เดี๋ยวเราจะมาหยอดทองหยอดนะคะ โดยถ้าเกิดเป็นทองหยอดน้ำเชื่อมเราจะต้องให้น้ำเชื่อมเดือดจัดๆเลยนะคะ ถึงจะทำการหยอดได้เนาะ ถ้าเกิดน้ำเชื่อมนักเรียนยังไม่เดือดนะคะ อย่าเพิ่งหยอดนะคะ มันจะบานเป็นแพเลย เพราะฉะนั้นต้องให้น้ำเชื่อมเดือดแบบนี้ แล้วก็ตักหยอด วิธีการตักใส่ปลายช้อน แล้วก็ ตัก หยอดลงไปเลยค่ะ หยอดในขณะที่ มันยังร้อนอยู่ วิธีการนะคะ ปาดลง แล้วก็ใช้ช้อนปาดอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็สะบัด ใครอยากได้เม็ดใหญ่ตักเยอะนะคะ ใครอยากได้เม็ดเล็กก็ตักครึ่งช้อน หยอดต่ำๆก็ได้ค่ะ ใช้นิ้วปาดลงใช้ช้อนตัดแล้วก็เขย่ามันนิดนึงค่ะ จากนั้นคนนิดนึงนะคะ เราจะต้มในน้ำเชื่อมที่เดือดแบบนี้นะคะ ประมาณ2นาทีปล่อยให้เดือดไปเลย ตัวน้ำเชื่อมนะคะ เราจะมี2ตัวเนาะ ตัวนี้เป็นน้ำเชื่อมเข้มข้น แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งที่เป็นน้ำเชื่อมใสนะคะ ซึ่งครูได้ตักแบ่งไว้แล้วนะ เพื่อเอาไว้แช่นะคะ ทองหยอดที่เราหยอดเสร็จนะคะ ตัวน้ำเชื่อมใสก็ได้มาจากตัวน้ำเชื่อมเข้มข้นนี่แหละค่ะ เมื่อตั้งไฟให้มันเดือด แล้วก็มีความหนืดเล็กน้อย เราก็ตักออกมาสัก1ถ้วยตวง เพื่อเอาไว้แช่นะคะ ที่เหลือเราก็ตั้งให้มันเข้มข้นได้เลย ตอนนี้ก็ครบ2นาทีแล้วนะคะ เราจะหยอดน้ำเปล่าอุณหภูมิปกติลงไปเลย เทลงไป นะคะ เพื่อปรับลดความร้อนของน้ำเชื่อมลงนะคะ จากนั้นเราก็จะตัก ขึ้นแล้วก็แช่ในตัวน้ำเชื่อมใสนะคะ หากนักเรียนรู้สึกว่ามันเข้มข้นเกินไป นักเรียนเติมน้ำลงไปได้นะคะ โดยเทไปขอบๆกระทะค่ะ เทไปเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาทำฝอยทองกันต่อเลย แต่ต้องปล่อยให้น้ำเชื่อมมันเดือดก่อนนะ อันนี้ก็คือทองหยอดที่เราตักขึ้นมาเมื่อกี้นะคะ เราจะแช่ในน้ำเชื่อมใสประมาณ 1 ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวเรามาทำฝอยทองกันต่อเลยค่ะ ตัวฝอยทองเราจะปรับไฟลงนะคะ เมื่อกี้ไฟมันแรงเกินไปแล้วน้ำเชื่อมเดือดเนาะ ถ้าเกิดฝอยทองเราใช้น้ำเชื่อมเดือดนะคะ ฝอยทองเรามันจะแตกเป็นแตกแบบมันจะขาดอะค่ะ มันจะไม่เป็นเส้นสวยงาม เพราะฉะนั้นเราปรับไฟลงให้ใช้ไฟอ่อนนะคะ เวลาที่หยอดฝอยทองเนาะ ในการหยอดครูจะใช้กลวยหยอดฝอยทองนะคะ จะมี2รูแบบนี้ ถ้าเกิดใครไม่มีกลวยหยอดฝอยทอง เรียนสามารถใช้ใบตองทำเป็นกลวย แล้วก็ตัดตรงปากนะคะ ให้มันรูเล็กๆประมาณนี้ได้นะคะ เราจะวนทั้งหมด 40 รอบด้วยกันนะคะ ต้องใจเย็นนะ ครบ 40 รอบแล้วนะคะ เราจะปล่อยให้ไข่มันเริ่มสุกก่อนนะคะ มันจะมีส่วนที่ ถ้าเราสังเกตเราจะเห็นว่ามันเริ่มสุกแล้วเป็นบางส่วน ส่วนอีกบางส่วนก็ยังรู้สึกว่ามันยังใสอยู่ มันยังสีไม่นวลนะคะ มันยังไม่สุก เพราะฉะนั้นต้องรอให้มันสุกก่อนนะคะ จากนั้นวิธีการทำเป็นแพรนะคะ ให้เรียนตัดจากฝั่งด้านใดด้านหนึ่งที่ตัวเองถนัดลากมาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ วนค่ะ แพรจะเป็นประมาณนี้ จัดแพรให้สวยงามนะคะ เวลาที่เราวางบนตะแกรงนะคะ ให้เราพับครึ่งแบบนี้ แล้วก็วางแบบนี้นะคะ ก็จะได้เป็นแพร ที่สวยงาม เราจะหยอดน้ำลงไปด้วยนิดนึงนะคะ เพื่อปรับอุณหภูมิของน้ำเชื่อมไม่ให้มันร้อนจนเกินไป ถ้าเกิดมันร้อนจนเกินไป น้ำเชื่อมเราจะตกทรายได้นะคะ เดี๋ยวตัวนี้นะคะ ครูจะสาธิตก็คือการใช้กรวยใบตองนะคะ ก็คือทำเป็นรูปกรวยแล้วก็ตัดหลุมนะคะ จะมีแค่1รูอาจจะ วนประมาณสัก 40-50 ครั้งนะคะ ยกสูงนิดนึงไม่ต้องสูงมากแล้วก็ไม่ต้องต่ำมากนะคะ ถ้าเราสูงมากจนเกินไป มันจะเส้นฝอยฝอยแบบเล็กมาก แต่ถ้าเกิดเราต่ำมากมันจะเส้นใหญ่แล้วมันก็จะแบนนะคะ นะคะ นี่เราก็จะได้ทั้งหมด 7 แพรด้วยกัน 8 แพรนะคะ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปจัดใส่จานกันเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ฝอยทองแล้วก็ทองหยอดของเรานะคะ ลองทำดูนะ